สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกตอนนี้ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่น้ำฝนละเลาะค่ะ นี่เขากำลังที่ ต้มอึ่งนะคะหรือว่า ซั่วอึ่งเตี๋ยแม่
ซั่วอึ่งนี่คือวัตถุดิบ
นี่ค่ะ วัตถุดิบ นี่ที่ครัวแล้ว
วัตถุดิบ ขี่ออกเรียบร้อย
อ่า ตัวน้อยนะคะพี่น้อง
ตัวน้อยก็ต้องสับ แบบนี้เลย
เลือกเอาตัวน้อยๆ <laughs> บางคนก็ชอบตัวใหญ่ๆอันนี้ตัวน้อยมันค่ะ ค่อยบ่หยาบ
ตัว ตัวน้อยกับไข่เด้อผัวไข่อะ
อึ่งไข่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะมื้อนี้ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า
ไฟบ่มาไฟบ่มา
ไฟบ่มา <laughs> อยู่ทุ่งนาตาม
ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย
บรรยากาศมืดๆเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
ไฟบ่มา
เบสิกลงไปก่อนเลยค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ
กระเทียมเผา
กระเทียมเผาสั่นสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้องคันเฮ็ดแนวกินนี่ค่ะเด้อแต่ละบ้านก็บ่คือกันอยู่แล้ว
อันนี้เพิ่มลงไปกับ
แต่ละครัวเรือน
อึ่งครับ
อึ่งลงไปแล้วค่ะ เบิ่งมันสิใช้โยบ่ค่ะพี่น้อง อ๋อเฮ้ชัยโย มันชัยโยค่ะ นี่ค่ะ
บอกเขาได้จะดราม่าเด้อ
อาหาร อาหารการกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ล้างหน้าไม่ได้นะฮะ
ต้มอึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับตะเกียงเนาะค่ะพี่น้อง
พ่อแล่นไปดึงลงเลยเนี่ย
เพิ่งค่ะ
ตัดไปเกียงลงอ่ะ
อยากเป็นแบบ
ลืมชาร์จไฟนะคะ
เกียง
พอก็ใส่ตะเกียง
สูตรแม่ต้องใส่พริกเผา
เนี่ยค่ะ
แต่วันนี้ไม่มีความเราเลยใส่พริก
เกีย
นี่จัดไปเลย
ใส่
ปรุงค่ะ
ตามด้วยใบประกอบ
ชูรสน้ำปลาพริก
แต่แม่นบอกว่า
เผา
เราโทรเลย
เผ็ดเผ็ด
เราโทรเราจอบอย่างงามหมดไหม
เผ็ดบ่เป็นตะเผ็ด
จอบไม่ไทยเลย
แป้งเหลืออยู่
เผ็ดเผ็ดจะได้แซ่บแซ่บ
เอาน้ำลายแตก
จอบไม่ไทยเลย
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง
ดีเลย งามเลยตัดจอบจอบ
อืม ปรุงรสก็
อันนี้คือ
นี่แหละค่ะ
หัวใจสำคัญ
นี่คือ
ใบมะกอก
ใบมะกอกค่ะ ต้มใส่ใบมะกอก ยอดงามๆเลยค่ะพี่น้อง
แม่น
ใบมะกอก
นะคะ
กัน
เดือดวุดวุด
ไม่ใช่รถล่มนะ
ปรุงรสตามใจชอบค่ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าอันนี้ใส่ใบมะกอกค่ะ ใส่ใบมะขาม
ต้มซั่ว
ใช่ใบใช่ใบมะขามก็ได้แต่ว่าใบมะขามบางเขียวเลย
กำลังตัว ใส่ใบมะขามค่ะแซ่บคือกันอันนี้ นี่ค่ะ รสชาติจัดจ้านค่ะพี่น้องแม่บอกจริง น้ำแบบอื้อหือนรกแตก
ถ้าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้นี่ กรุณาอย่ามาใกล้เลย บ่ค่อยส้มว่ะ
นะคะ
ใส่นี่เพิ่มกันนะ
เอาประกามปลูกแค่นั้น
บ่บ่ อันนี้ละ
เพิ่ม เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ ขาดส้มท่าน ใบมะกอกลงไปอีก
เดี๋ยวแม่สิเพิ่มอันนี้เข้าไป ตำข้าวคั่วใส่กันนะ
ใส่ข้าวคั่วพร้อมก็คือว่าส่วนในนี่ไปเลย
คั่วไปเลย
ตำข้าวคั่วใส่สดๆเลยค่ะพี่น้องหอมกรุบ ไป ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วแล้ว
ข้าวคั่วค่ะ
หอมดูน่ากิน
กับหอม ไอ้ห้อยห้อย เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
มีไหมลงนะไหมไหมหักพอดีเด้อ
หน้าตาดีแล้ว
ไอ้ยี่เนี่ยน่ะมันมีดอกหนูอยู่หั่น
หอมหอมค่ะ
อันนี้
เจ๊ค่ะพี่น้องตักเสิร์ฟ นี่ค่ะ โอ้หอม อืมนี่ค่ะพี่น้อง ต้มอึ่งค่ะ
น้ายังยัง ยังเชียง
ยังเคียง
ฮ้อนๆค่ะ ยั่วๆจ้า <laughs> อาแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องเบิ่งไออองห้วยๆเลยค่ะสดฮ้อนๆเข้าไปบัดนี้เว้ยลงคอค่ะ รสจัดจ้านค่ะ เห็นบ่ค่ะใช่เยอะ เมนูต่อมาเนาะค่ะพี่น้องของแซ่บเลยค่ะมื้อนี้ของแซ่บอีสาน นี่ค่ะ
ตามใช้ครบก่อน
ขัวอีปูแบบนี้พี่น้องขัวอีปูค่ะ โอ้ แซ่บขัวปูนาค่ะ นี่ มากินข้าวน้ำกันค่ะมื้อนี้พ่อกำลังตำหมึกแตงค่ะ กับองุ่น <laughs> น้ำแห้งแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะพี่น้อง
คุณไป
ได้แล้วนี่ค่ะ
หอมแล้ว
หอมมาก แซ่บค่ะ นะคะขออีกตัว
โอเค
โอเคแล้ว นี่ค่ะ แต่แซ่บค่ะพี่น้องโอ้โห
เอาไปบ่มี
โอ้ค่ะพี่น้องแนวกินมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บค่ะ
ลงไปหาแล้วบ่มี
ซั่วอึ่งค่ะพี่น้อง ขั่วอีปูนะ นี่ค่ะ ตำหมึกแตงวันนี้อืมมากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้
มาอ่ะ
แซ่บๆค่ะ
จัดการ
นี่ค่ะ
เปียก
มากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้
แซ่บเนาะ อืมน้องอ่ะ
ปูมันบ่อย
มันเนาะ
นี่ค่ะพี่น้องอีกับปูดองอีปู อืมก็ต้องเป็นแบบนี้ มีเข้าไปเลยค่ะ
มันกินเนี่ยนะจนย่านมันว่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง ดูกอ่อนๆสั้นได้อาวะ นี่ค่ะพี่น้องอายออกฮวนๆเลย ตัวนี้น้อยเป็นตัวไปเลยค่ะ อืม แซ่บดูกอ่อนๆตัวน้อยๆค่ะพี่น้อง มันขนาดค่ะ พี่น้องต้มอึ่งแซ่บขนาดเลยค่ะ น้ำที่เบิดแล้ว ค่อยดีมันดีค่ะ เป็นตัวเป็นตัวไปเลยค่ะ มันขนาดเลย
นะมึงว่านี่นะ
แซ่บค่ะ
มากล้าปิงเลยอีนั่น
อิหยังลูก
ปูนะค่ะ
จากพี่น้องหากินยากครับทุกมื้อนี้ปู
ใช่ค่ะ
ฝนตกบักหอยแมงผู้ก็ออกคือกัน
<laughs> ไปยังผู้ออกเด้อ
หอยแมงผู้ก็ออก ที่ปูก็ออก
มากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง
เอา
แซ่บๆค่ะมื้อนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปอีสานบุกนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง
ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอ ถือว่าผิดปกติ
อีสานบุก นะคะมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ เจนแซ่บค่ะพี่น้องต้มซั่วอึ่ง
ต้มคั่ว
ค่ะ
ตำมะแตง
อืม
อืม